สวัสดีพี่น้อง พบพ้อกับช่องสาวตุ้มบ้านตำแยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะ ยังอยู่ในทะเลสาบเด้อพี่น้อง พาพี่น้องเบิ่งวิวงามๆเนาะ สาวตุ้มอยู่ในเรือ แนมขึ้นโคกเบิ่งวิวเทิงๆ ท่าเรือเด้อนี่ เบิ่งวิวไหล่เขาที่เต็มไปด้วยไร่องุ่นเนาะพี่น้อง ไร่องุ่น กระทบกับน้ำทะเลสาบเนาะ มีภูเขาล้อมรอบ ปีนี้หิมะเบิดไวพี่น้อง เขาสูงๆก็บ่มีหิมะแล้ว ก็ออกสิแล้งนำพร้อมจักหน่อยพู้นล่ะสาวตุ้มว่า กกไม้กกไหลสามปีคืนหลังมานี่ขาดน้ำเด้อยามแล้ง แต่ว่าน้ำในทะเลสาบก็ยังมีอยู่ เพิ่น สาวตุ้มก็บ่เข้าใจว่าเพิ่นคือจั่งบ่ดูดขึ้นไปใช้บุนี่ บรรยากาศนำไหล่เขาเนาะพี่น้องก็สิมีแต่ไร่องุ่นไว้ท่าสำหรับเฮ็ดไวน์ องุ่นแถวนี้ก็ขึ้นชื่อลือชาเด้อพี่น้อง เวลาเราไปซื้อไวน์เนาะ เพิ่นก็สิแนะนำว่าองุ่นอยู่หม้องแถวนั้นแถวนี้ ไร่นั้นไร่นี้จั่งซี้นะ แล้วเวลาเทศกาลไวน์นี่เพิ่นก็สิมาเปิดไวน์แนะนำให้เราได้ชิมพู้นเดะ ถือจอกเดียวนี่หยินอยู่เบิดมื้อพู้นล่ะพี่น้อง บ่เซบ่เมือหั้นนะ กินได้ส่ำกิน ขวดนั้นขวดนี้ ซิมเบิ่งแจ๋ลิ้นแจ๊ะแจ๊ะแหล้ว อันใดมันแซ่บก็จื่อไว้ เขียนชื่อไว้ แล้วก็สั่งเพิ่นนำเดะ บ่แม่นแต่กินฟรีเดะพี่น้อง เรือนชานบ้านช่องนำริมทะเลสาบนี่ก็ โอ๊ย ก็สิเป็นผู้มีอันสิกินอยู่เดะ จั่งมีเรือนใหญ่วิวงามปานนี้เนาะพี่น้อง ยามมันร้อนเพิ่นก็เอาเรือเนาะมาล่องน้ำ พู้น รถไฟอยู่ทางเทิงพู้น แล่นอยู่ว่าแม่นแมงบ้งกือ บ้านเรือนนำริมน้ำเนาะพี่น้อง เพิ่นก็สิ สาวตุ้มบ่รู้ว่าอันหินก้อนน้อยน้อยที่เพิ่นเฮ็ดเป็นกำแพงกันน้ำเซาะนี่ก็สิแม่นเจ้าของบ้านเจ้าของเรือนเพิ่นน่ะเนาะเฮ็ด แต่ว่าหม้องใดที่มันเป็นก้อนใหญ่ใหญ่นี่สาวตุ้มบ่รู้ว่ามันเป็น หินเก่าแก่แต่เหิงแล้วหรือว่าเพิ่นกึ่งมาเนาะ คำว่ากึ่งนี่ก็คือกลิ้งมาดันมานั่นล่ะพี่น้อง ภาษาอีสานวันละคำ กึ่งลงห้วยกะนานี่ก็แปลว่าดันลงห้วย ซุกลงห้วยกะนานะ แต่ว่ากึ่งนี่มันใช้กับสิ่งของชิ้นใหญ่เนาะ กึ่งกับซุก ซุกนี่คือด้วยความเร็วเนาะ ซุก แต่ว่ากึ่งนี่ก็สิไปแบบช้าช้าแหน่เนาะ ซุกลงห้วยนี่ก็ซุกแบบเร็วแบบด่วนแบบฟ้าวมันก็บ่หนักปานใดนะ แต่ว่ากึ่งนี่มันต้องใช้เวลามันหนักเดะ เงี่ยงซ้ายเงี่ยงขวา เล็งแล้วเล็งอีกพู้นเดะจั่งสิกึ่งได้ กลิ้งขะลุ่มขะลุ่มตกน้ำตุ้มโลด <laughs> เอ้อ สาวตุ้มก็เราก็สิคิดพ้อคำว่ากึ่งนี่ล่ะพี่น้อง ไปกึ่งมาพู้นว่าซั้น กึ่งหยังล่ะ สมัยแต่กี้เนาะ ฝนตก ก็ล้างโอ่งมังกรเนาะ โอ่งมังกรนี่สาวตุ้มก็ไปเอาเฟืองอยู่ทุ่งนาพู้นเดะ มันเป็นขี้ตะหลึมสีเขียวเขียวเนาะ อีแม่ว่า ขัดโอ่งขัดไหไว้ ฟ้าตั้งเค้ามืดครึ้มฝนมาเนาะ แม่ว่าขัดโอ่งไว้ ล้างเกลี้ยงเกลี้ยงไว้ท่าโต่งน้ำไว้ท่ากินยามแล้งว่าซั้น น้ำฝนเนาะ น้ำฝนใหม่บ่เอาเดะ เอาน้ำฝนแบบว่าสะล้างหลังคาแล้วเรียบร้อยพู้นล่ะ บัดนี้แม่ก็ว่า พู้นไปกึ่งมาโอ่งมังกร ตุ่มมังกรนั่น ก็กึ่งมาก็กลิ้งมาเลียนมานี่ล่ะพี่น้อง กึ่งโอ่งขึ้นน่ะ ใต้ก้นโอ่งมีตั้งแต่ขี้คันคาก <laughs> มันนอนอยู่ใต้ก้นโอ่งเนาะ ก้นโอ่งมังกรเรามันก็สิเป็นโกนโกนทางกลางแหน่นิดหน่อยเนาะ มีขี้คันคาก มีขี้เข็บแมงงอดพู้นแหล้วพี่น้อง หนูก็มีห่าลางเทื่อ งูนี่บ่เข้าก้นโอ่งบ่ได้ดอก เพราะว่ามันบ่มุดเข้าไปเนาะ แต่ว่าลี้อยู่นำหม้องซอกหลีกนี่ก็สิมีแหน่อยู่หั้นล่ะ สาวตุ้มย้านแท้เดะงู ย้านงูเห่าเนาะ เพราะว่าแถวเรือนสาวตุ้มบ้านตำแยน่ะมันเป็นที่ลุ่มที่มันมีหนองสาข้างเรือนเพิ่นน่ะมันมีหนองสา ยามนั้นงูมันก็มาเนาะ โอ๊ย เว้าไปฮอดบ้านตำแยพู้นเดะ คิดฮอดบ้านเว้ยเนาะ <laughs> นี่ล่ะพี่น้อง วิวนำริมน้ำนำไหล่เขา อันเห็นเป็นครึ่งหนึ่งอยู่หลังเรือนนั่นก็สิเป็น อ่า สะพานเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันเฮ็ดเป็นหนทางบ่ได้เพิ่นก็สิแปลงร่างเป็นสะพานเนาะ รถราก็แล่นนำริมน้ำ สิไปพู้นมาพี้นี่นั่งรถไฟกายนี่ โอ๊ย วิวทิวทัศน์พี่น้องเอ๋ย ระยะทางสามชั่วโมงสี่ชั่วโมงนี่ เพลินแล้วสำหรับผู้บ่ค่อยได้มาเห็นภาพตื่นตาตื่นใจเนาะ ก็สิแนมวิวไป สาวตุ้มนี่เห็นดู๋ก็ยังแนมเนาะ ช่วงหลังมานี่นอกจากสิเห็นแนมแล้วนี่ยังต้องถ่ายรูปถ่ายคลิปเอามาต้อนพี่น้องเนาะพี่น้อง สาวตุ้มภูมิใจนำเสนอคือหยังนี่คลิปงามงามวิวสวยสวยเนาะเอามาต้อนพี่น้อง ผู้บ่เคยเห็นเคยมาก็อยากเห็นนี่ล่ะพี่น้อง นี่รถไฟอีก ขบวนนี้สิยาวแหน่ รถไฟอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็สะอาดสะอ้านเด้อพี่น้อง สิมีชั้นหนึ่งชั้นสอง เลือกนั่งตามกำลังเงินเนาะ สาวตุ้มนี่คันทางไกลก็สินั่งชั้นหนึ่งเด้อ เพราะว่าหม้องนั่งมันนุ่มมันหยังกว่ากันก็สิบ่เจ็บดากเนาะ คันนั่งชั้นหนึ่ง ชั้นสองมันก็บ่เจ็บดากดอก แต่ว่าห่าลางเทื่อมันมีลูกเล็กเด็กแดง มีหมามีหยังขึ้นมาเนาะ มันก็สิรบกวนแหน่ คันระยะทางสั้นสั้นสาวตุ้มก็บ่ได้งึดง้ออัศจรรย์ดอก ก็นั่งชั้นสองแกมหมู่ไปหั้นล่ะ แต่ว่าคันไกลแหน่สามชั่วโมงขึ้นไปก็สินั่งชั้นหนึ่งแหล้ว มันจั่งสะดวกสบายเนาะพี่น้อง สาวตุ้มก็เอาวิวทิวทัศน์นำริมน้ำมาให้พี่น้องเบิ่ง บ่ว่าสิเป็นเรือนเป็นซานเป็นสวนหมากไม้หมากไร่เป็นวิวรถแล่นเนาะพี่น้อง อันนี้อีกขบวนหนึ่งรถไฟแล่นสวนไปว่าหนึ่งหั้นแล่นสวนหลบมาอีก การจราจรการเดินทางของประเทศสวิตเซอร์แลนด์สะดวกสบายพี่น้อง มีรถวุ่นวันให้เราเลือกหลายสิ่งหลายสายอยู่ ไปง่ายมาสะดวก แม่นหนทางสิขึ้นเขาลงห้วยก็ยังมี พู้นอีกขบวนหนึ่งอยู่ทางเทิงพู้นเห็นบ่ ทางลุ่มขบวนหนึ่ง ทางเทิงขบวนหนึ่ง เบิ่งไกลไกลก็คือแมงบ้งกือเนาะ แม่นสิอยู่ไกลอยู่กวางอยู่ซอกหลีกก็มีรถพาไปจนฮอดนั่นนะพี่น้อง น้อยนักน้อยหนาล่ะสิได้ย่าง แต่ว่าย่างก็ม่วนอยู่ดอก คันร้อนแรงแรงก็บ่ม่วนแหล้วเนาะ คันฝนตกคันมันหนาวก็บ่ม่วนปานใด คันเป็นยามจั่งซี้ โอ้ย มีความสุขล่ะพี่น้อง สาวตุ้มก็เอาคลิปงามงามบรรยากาศดีดีแบบนี้ล่ะมาต้อนพี่น้องป้องปาย ฝากกดไลก์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งสีดำเด้อพี่น้อง คลิป อั่น ลงเรือนี่ยังสิมีมาอีกอยู่เด้อ ไฮไลต์สุดท้าย สาวตุ้มนั่งเนาะ เพิ่นสิเอาเรือเข้าจอดในท่าเนาะ ผู้บ่าวมาดึงแขนขึ้นพู้นเดะเห็นบ่ จับมือกันแนบสนิทพู้นเดะพี่น้อง บ่ต้องอิจฉาสาวตุ้มดอก เพิ่นช่วยด้วย <laughs>